สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์นะครับ หวยหุ้นดาวโจนส์สามรัฐวันนี้ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูในช่อง มีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี นะฮะ ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะครับ ผมมีลิงก์ Facebook ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปกดติดตามกันไว้ ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ โอเค มาเริ่มแนวทางวันนี้กัน เริ่มกันที่อังกฤษฮะ ผลเมื่อวานนะครับ สาม ห้า สาม สอง ศูนย์ เข้าตัวเจาะ สาม ห้า ห้า สาม นะครับ เข้ารูดสองบนล่างเลย แนวทางวันนี้ฮะ เด่นตัวแรก เก้า ตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก แล้วก็ เก้าแปด ครับ เด่นในตัวของอังกฤษนะฮะ ศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปด รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบฮะ ทุกหวยทุกหุ้นเลยนะครับ ให้เล่นแบบนี้ โอเค ต่อมาเยอรมัน ผลเมื่อวานนะฮะ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เข้า เก้า บนล่างเลยครับ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก หก ตัวเจาะนะฮะ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปด แล้วก็ หกเก้า อีกตัวคือ เจ็ด ครับ ตัวเจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดแปด นะฮะ ต่อมาดาวโจนส์ ผลเมื่อวาน ห้า เจ็ด หก ห้า สอง เข้ารูดสองครับ แนวทางวันนี้นะฮะ เด่นตัวแรก ศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์แปด เด่นอีกตัวครับ หนึ่ง ตัวเจาะนะฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก อ่า ขออภัย มี หนึ่งห้า ด้วยนะฮะ แล้วก็ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้า ครับ สุดท้ายรัสเซียครับ เด่นตัวแรกครับ เจ็ด ตัวเจาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดแปด ครับ อีกตัวคือ แปด ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แล้วก็ แปดเก้า ครับ โอเค ลองดูนะครับแนวทางที่ผมให้ไปในวันนี้ อ่ะ ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็หวยหุ้นกลางวันนะฮะ ลิงก์ Facebook ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปกดติดตามไว้ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากครับ